ส่งงานนะครับ วันนี้ IZUSU NQR 150 นะครับ ลูกค้าบอกว่าเป็น 150 นะครับ แต่ผมดูว่ามันเป็นตัว 130 Turbo นะครับ ก็ตีคอหอนนะครับ พร้อมตัดหม้อพักออกนะครับ ต่อตรงนะครับ ลูกค้ามี ปลาย3 นิ้วครึ่งออกท้ายมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ ครับ